ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทย คำฮิตตามกระแสวันนี้เสนอคำว่า วันสงกรานต์ เป็นประจำทุกวันสงกรานต์นะคะ ที่จะมีการประกาศนางสงกรานต์ โดยปีนี้ นางสงกรานต์ชื่อว่า นางมโหธรเทวี โดยปีนี้มีคำทำนายค่อนข้างดุเดือดเลยทีเดียวค่ะ วันมหาสงกรานต์ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน นางสงกรานต์คือนางมโหธรเทวีทรงพาหุรัตน์ ทัดดอกสามหาวหรือดอกผักตบชวา อาภรณ์แก้วนิรัตน์ ภักษาหารเนื้อทราย หัตถ์ขวาทรงจักร หัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จไสยาสน์หลับเนตรหรือว่านอนหลับตา มาเหนือหลังมยุราหรือว่านกยูง เป็นพาหะเกตพิรุณศาสตร์ เกณฑ์พิรุณศาสตร์ปีนี้ อังคารเป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก 300 ห่า ตกในเขาจักรวาล 120 ห่า ตกในป่าหิมพานต์ 90 ห่า ตกในมหาสมุทร 60 ห่า และตกในโลกมนุษย์ 30 ห่า เกณฑ์ธาราธิคุณ ตกราศีตุลชื่อวายโย หรือว่าธาตุลม น้ำพอประมาณ พายุจัด เกณฑ์นาคราชให้น้ำปีนี้ นาคราชให้น้ำ7ตัว ทำนายว่าฝนจะแล้ง เกณฑ์ธัญญาหารชื่อวิบัติ ข้าวกล้าไร่นาจะเกิดมิกี่ชาติ หรือมีด้วงแมลงรบกวน ข้าวกล้าจะได้ผล1ส่วน เสีย5ส่วน บ้านเมืองจะเกิดยุทธสงครามจะฆ่าฟันกัน จะนิราศจากกัน และจะชิบหายเป็นอันมากแล ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ